วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
Good morning. ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Central Festival หรือว่า Hilton พัทยานะครับ แล้วก็หลายคนก็สงสัยว่า ตาเป็นไรอะ <laughs> ไปสู้ใครที่ผับที่พัทยา หรือว่าเมียเป็นคนต่อย <laughs> อ๋ออันนี้มันเป็นแมงอะไรก็ไม่รู้นะ ที่กัดที่ตาแล้วนะตอนระหว่างเราหลับในห้องเนี่ยฮิลตันนะ แล้วก็แอมก็เป็นเหมือนกันฝั่งนี้นิดหน่อยแล้วก็หายไปแต่ว่าผมนี่กลายเป็นบวมอย่างนี้เลยไม่รู้เป็นอักเสบแล้วเป็นอะไรนะตั้งหลายวันนั่นเนี่ยตั้ง 3-4 วันนะเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ว่าวันนี้มันเริ่มดีขึ้นนะไม่ค่อยคันไม่ค่อยเจ็บ แต่โอเคแล้วก็เนี่ย ผมจะให้คุณดูนะวิว จากห้องเนี่ยนะชั้น 31 นะครับ วิวสวยดี หันไปทางใต้เมื่อวานเราก็เห็นพลุอะไรเต็มที่แล้วนะ ก็ดีนะว่าเราได้ห้องนี้ตอนแรกเราได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งเหนือแล้วเราก็ขอเปลี่ยนห้องเป็นฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้นะพัทยามันจะเปิดมันจะจุดพลุอีกที่ไหนคราวหน้า ทีนี้ก็วิวสวยดีผมก็ชอบโรงแรมนี้ เป็นครั้งแรกที่ผมพักที่ฮิลตันพัทยานะทุกครั้งอื่นนี่ไปพักที่ Baywatch เอ้ยไป Baywatch Bay อะไรนะ Bay อะไรไม่รู้จำมัน แล้วก็เคยพักที่ LK Empress ด้วยแล้วก็ A1 นะครับ ที่นี่มันจะราคาประมาณ 3,000 3,500 บาท ถ้าเป็น low season แต่ว่าช่วงนี้นี่ แพง ตั้งหมื่นกว่าบาทต่อคืนนะ <laughs> แพงมาก ผมว่าโรงแรมก็ดีทุกอย่างก็ดีแต่ว่าอาหารเช้านี่ ผมว่าเมริเดียนที่เชียงใหม่ดีกว่านะเมริเดียนนั้นโคตรดีเลยแต่ว่าฮิลตันที่ มิเลเนียมฮิลตันที่กรุงเทพผมก็ประทับใจนะอันนั้นนี่อาหารเช้าสุดยอดนะครับ ก็ที่นี่ก็โอเค แต่ว่าที่มันดีกับที่นี่นะคือ location ดีมากนะครับ อยู่ติดกับทะเลนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับCentral Festival ก็นั่งแบบใช้ลิฟต์ลงไปได้เลย แล้วก็ มีที่จอดรถอะไรเนี่ยนะสบายดีแล้วก็พอดีว่ามีที่ชาร์จด้วยก็ดี อันนี้ก็ดีสำหรับผมนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวเราจะ check out แล้วก็เราจะเดินทางไปทางเหนือนะครับ กลับไปเชียงใหม่เชียงดาว แต่ว่าเราคงไม่ไปรวดเดียวหรอก ถ้าผมเดินทางคนเดียวนี่ก็ไปได้นะ วันเดียวก็จบประมาณ 10 ถึง 12 ชั่วโมงก็ไปถึงเชียงดาวแล้ว แต่ว่าเราก็จะชิลๆหน่อยไปกันหลายคนก็ไม่ต้องรีบก็ได้ เรามาถึง กรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพที่พัทยานะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่ผมกำลังถ่ายรถแล้วก็ถ่ายที่ชาร์จนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่า อันนี้ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอผมว่า มันเป็นที่สาธารณะผมถ่ายสถานีชาร์จนะถ่ายรถนะได้ไหมขอถ่ายหน้ารถได้ไหมผมไม่ได้ไม่ได้ที่นี่ ถ่ายไม่ได้ เออโอเคก็ช่างมันแล้วก็ผมก็ต้องนั่งในรถ แล้วก็ ตอนจะใช้แอป EGOT นะ มันยุ่งยากที่สุดเลย ตอนแรกเราก็ต้องลงทะเบียนทุกอย่างนะว่าเราเป็นอะไรต้องใส่ชื่ออะไรไม่รู้นะ แล้วก็แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือแอปของ EGOT ตอนนี้มัน work เนี่ยเรากำลังชาร์จนะเนี่ยจนสุดท้ายใช้ได้นะครับ แล้วก็มันก็ถามว่า มันถามหลายอย่างนะ แล้วก็มันต้องการ ที่อยู่อะไรก็ไม่รู้อ่ะเราใช่ตอนเราจะชาร์จนะมันเราจะต้องลงทะเบียนว่ารถป้ายทะเบียนอะไรเป็นโมเดลอะไรอะไรหลายอย่างนะ แล้วก็ ก่อนจะชาร์จมันก็ถามได้ว่าโอเค คุณเป็นคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยแล้วผมก็โอเคเลือกว่าเป็นคนต่างชาติ แล้วก็จะเขียน ต้องเอาเบอร์พาสปอร์ตใส่ในนั้น แต่ว่าตอนเราจะกดว่าจะใส่ที่เหลือ มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นจังหวัดของไทย มันน่าจะรู้ว่าถ้าเป็นคนต่างชาติก็ต้องเลือกว่าอยู่ประเทศไหน นั่นน่ะไม่มีมันไม่ได้แล้วก็ต้องแล้วก็เป็นภาษา Thai หมดเลยนะแอปนี้มันเป็นภาษา Thai ผมอ่านก็เขียนภาษา Thai ไม่ได้ ถ้าเป็นคนต่างชาติที่จะใช้นี่ก็ซวยแล้วนะ แล้วก็ต้องให้แอมแปลให้หรือว่าเมื่อวานผมก็ทำเอง แต่ว่าต้องใช้ต้อง screenshot แล้วก็เอา Google มาแปล screenshot นะ แล้วก็กลายเป็นต้องให้แอมเขียนชื่อที่อยู่อะไรของเชียงดาวอะไรลงในนี้หมดเลย นั่นน่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ชาร์จได้ แต่ว่ามันยุ่งยากมากเลยนะ อันนี้นะ แย่มากเลยนะ กับแอปนี้กับแอปแบบโอเคสำหรับคน Thai มันอาจจะโอเคไม่เป็นไร แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวยุ่งยาก แต่ว่าผมก็ ถึงแม้ว่าคน Thai อาจจะทำได้ ผมก็ไม่เห็นด้วยนะว่ามันทำอย่างนี้ เพราะว่าคิดดูสิ ถ้าคุณจะเติมน้ำมันอะทำยังไงอะจ่ายเงินสดใช่ไหมจะไปเซเว่นจ่ายเงินสดหรือว่าใช้บัตรได้ จะซื้อของอะไรก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนไม่ต้องการขนาดนี้ ทำไมการตัวชาร์จมันจะต้องเป็นอย่างนี้อะใช่ไหมแต่ว่าโอเคแค่จะบอกนะว่าตอนนี้เราก็รับ 72 กิโลวัตต์ดี ดีมาก <laughs> เดี๋ยวทางเหนือนะใกล้ๆนครสวรรค์มันจะมีอีกที่หนึ่งที่เราจะลองชาร์จเย็นนี้ มันจะเป็น 120 กิโลวัตต์แต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้ได้กับ EGOT แต่ว่า โคตรวุ่นวายแล้วนะ <laughs> โอเคปะทุกคนเลยหิวแล้วนะ หิวไหม
หิวมาก
หิวมาก เมย์หิวไหม
ที่สุด
<laughs> เราขับไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะมันนี่เป็น ไฮเวย์ เบอร์ 7 นะครับ จาก พัทยาไปกรุงเทพ แล้วก็ที่นี่นี่ก็เป็น120 limit แต่ว่า ขับช้า วันนี้มันรถเยอะวันที่ 1 มกราแล้วก็ คน Thai นี่ก็ ไม่รู้ เขาไม่รู้คำผมไม่รู้มันชื่ออะไร แต่ว่าภาษาอังกฤษก็จะเรียก lane discipline เนอะ เขาไม่เข้าใจว่า คนที่จะแซงน่าจะอยู่เลนขวา คนที่ไม่แซงคนที่ขับช้า น่าจะอยู่เลนซ้าย อันนี้นี่ขับไปเลย กลายเป็นเลน ซ้ายขับเร็วสุด เลนขวาขับช้าสุด <laughs> เออโอเค เป็นยัง แล้วก็ชิลๆขับประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ตอนนี้เรามาถึงปตทที่อยุธยานะ แล้วก็ charging station นี้นะ อยู่นี่ตั้งนานแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น1ปีก่อนแล้วว่าหรือว่าตั้งนานนะปีกว่าแล้วนะ แล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่นี่ <laughs> ตอนผมขับ Challenge กรุงเทพเชียงใหม่ผมก็ไปชาร์จที่ 50 กิโลวัตต์ที่จริงถ้าชาร์จที่นี่มันจะเร็วกว่า นอกจากว่ามันใกล้ กรุงเทพไป หรือว่าจะขากลับหรือว่าอะไรไปทางใต้นะแต่ว่า ในอนาคตนั้นมันจะมี high power charger มากขึ้นมากขึ้นของปตทแล้วก็ของElixir EGOT แล้วก็ ตอนผมจะกว่าจะอันนี้มันจะ work นะ ผมต้องใช้บัตร debit card ของ AM สำหรับ ธนาคาร Thai พาณิชย์ แล้วมันก็ใช้ได้มันไม่รับบัตรของผมของนอร์เวย์นะครับ แต่ว่า โอเค จะให้ดูนะ มัน work ยังไงนะครับ มันมี DC มี CCS 2 แล้วก็มี Charger Mode Charger Mode นี่เป็นสำหรับ รถญี่ปุ่นนะLeaf กับLexus แล้วก็อันนี้เป็น Type 2 AC แต่ว่าเราก็ต้องสแกนเนี่ยแล้วมันก็จะเขียนว่าเป็น 120 กิโลวัตต์ แต่ว่าที่จริงเราไม่ได้ 120 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ <laughs> เพราะว่าโอเคโอเค ผมก็สงสัยนะว่า ปลั๊กอย่างแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น CCS แต่ว่า มันดูเหมือนกับมันเป็น CCS เวอร์ชัน1ถ้าเป็น CCS เวอร์ชัน1มันจะเป็น 200 แอมป์ กระแสนะและมากสุด CCS เวอร์ชัน2เช่นของ Ionity หรือว่าอะไรที่มันมี liquid cool นะมันจะเป็น 500 แอมป์อันนี้สายชาร์จนี่นะครับ ไม่ใช่เป็น liquid cool ก็แปลว่ามันคงจะมีกำหนดว่าแค่ 200 แอมป์แล้วก็ถ้าให้ดูนะเนี่ย รถมันสามารถที่จะรับได้ตั้ง 250 กิโลวัตต์ แต่ว่าอย่างน้อยมันน่าจะรับได้ ถ้าเป็น 33%แล้วแบตเตอรี่อุ่น มันน่าจะเป็นนู่นน่ะ120 150 กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าเรารับได้แค่ 70 กิโลวัตต์ทำไม เพราะว่า กำหนดของกระแส อยู่ที่ประมาณ 190 แอมป์และโวลต์มันก็อยู่ที่ 368 ถ้าเราชาร์จไปถึงสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ประมาณ 50%โวลต์มันจะสูงขึ้น แล้วก็เราก็จะรับ มันอันนี้มันก็จะเร็วขึ้น แต่ว่าเนี่ยเราไม่ได้ 120 กิโลวัตต์ ถ้าเราจะได้ 120 กิโลวัตต์ โวลต์ของแบตเตอรี่มันต้องอยู่ประมาณ 600 โวลต์ มันแปลกๆนะเดี๋ยวเราเชื่อไม่ได้หรอกว่ามันเป็น 120 อ่ะ ก็แปลว่าสำหรับเทสลาหรือว่าถ้าเป็น e-tron นะโวลต์มันจะสูงกว่านี้นิดหน่อย e-tron น่าจะได้ประมาณ 85-90 กิโลวัตต์นะ ก็ <laughs> แต่ยังไงมันก็เร็วกว่า 35 หรือว่า 40 กิโลวัตต์ ถ้าเราจะชาร์จที่ของบางจาก 50 กิโลวัตต์นะ โอเค แต่ว่ายังไงเราก็คงจะพักที่นี่สักพักหนึ่งเพราะเราเดินทางได้ตั้ง 190 กิโลเมตร แต่มันใช้เวลานาน เพราะว่ารถ มันรถติดนิดหน่อยแล้วก็รถขับช้า คุณก็รู้ว่า <laughs> ช่วงปีใหม่เนี่ยรถหนักขนาด โอเค อยู่นี่สักไม่รู้อะครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ แล้วก็เดี๋ยว สาวๆไปไหนนะ ปิ๊กมาแล้วกะ แล้วเนี่ยถ้าดูข้างหลังนะ ส่วนใหญ่ charger มันจะมีป้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็เช็คสเปคนะ อันนี้เป็น charger ของจีนนะครับเนี่ย ถ้าเราเอา Taycan หรือว่า e-tron GT หรือว่าEV6 Ioniq 5 มาชาร์จที่นี่เราก็จะได้ 120 กิโลวัตต์ แต่ว่ารถคันอื่นนี่มันจะเป็นประมาณ 70-80 กิโลวัตต์ แล้วผมก็ชอบปั๊มน้ำมันปตทมากกว่าPA นะ เพราะว่าไม่ใช่ PA ใช่ PA เพราะว่าที่นี่มีห้องน้ำมีอันนี้ไม่รู้คืออะไรนะ แล้วก็ มี ที่กินข้าวพอดีว่ามันปิดวันนี้นะครับ แล้วก็ นั่นน่ะมีที่กินข้าวอีก option เยอะแล้วนะครับคาเฟ่อเมซอน มีอะไรเนี่ย อาหาร แกงอะไรมั้ง มี ATM มี7เปิด 24 ชั่วโมง ดีกว่าของ PA นะ นั่นนะบางจาก ผมไม่ค่อยชอบบางจาก แต่ก็ต้องใช้ระหว่างนี้ แต่ว่าอีกไม่นานนะ อีก 6 เดือน หรือว่าคราวหน้าถ้าผมกลับมานี่ ก็คงจะไปชาร์จที่ปตทมากกว่านะ HPC High Power Charger เราอยู่นี่ 20 ก็โอเคเกือบ 30 นาทีนะครับ แล้วก็ได้ 36.6 กิโลวัตต์ hour ก็แปลว่า ความเร็วเฉลี่ยนี่เกิน 70 กิโลวัตต์นะครับ ก็ครึ่งชั่วโมง เมื่อกี้เรามี 24%ตอนนี้เรามี 61 8%เนี่ยเกือบ 70%แล้วเราไม่ได้กินข้าวเลยนะ แค่เข้าห้องน้ำ แล้วก็ไปเซเว่นไปซื้อน้ำนิดหน่อย แล้วก็เราก็ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่หนึ่งที่มันอยู่ใต้จากกำแพงเพชรนะเออไม่ใช่ ใต้จากนครสวรรค์นะ อีก 150 กิโลเมตร แล้วก็มันจะมีชาร์จอีกที่หนึ่งที่เราจะ test ดูนะ มันจะเป็น 120 กิโลวัตต์นะ ในแอปนะ ตอนนี้เรามาถึง PT Station นะใกล้ๆนครสวรรค์นะใต้จากนครสวรรค์ที่หน่อย แล้วก็ ตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นแล้วนะว่าถ้าเป็นบางจากมันจะเป็น PA charging station นะ แล้วก็ถ้าเป็นที่นี่นะPT station นี่เป็นปั๊มน้ำมัน PT มันจะเป็น Alex หรือว่า A ของ EGOT แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ผมชอบมากสุดคือ ของปตทมันจะเป็นของ EV charger นั่นนะ และอันนี้นะโอเค ผมก็อยากจะทดลองดูนะ ครั้งแรกนะที่ใช้ของ Alex ผมก็ทำ work ได้เนี่ยมันก็แบรนด์ว่าเป็น 120 กิโลวัตต์ขนาดในชาร์จมันก็ยังเขียนแล้วว่าเป็น 120 กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าเราชาร์จเร็วแค่ไหน ลองดูนะ เรารับแค่ 49 กิโลวัตต์ ฮะ อันนี้มันเป็น 120 กิโลวัตต์ไม่ใช่เหรอ เนี่ย ถ้าเป็น 50 กิโลวัตต์ชาร์จ ของบางจากนะ มันจะได้แค่ 115 120 แอมป์อันนี้เป็น 132 มันเร็วกว่า นิดหน่อย หรือว่าโอเคที่จริงมันเร็วกว่ามากกว่านี้ แต่ว่าพอดีว่าเรากำลังอุ่นแบตเตอรี่ใช้ 6 กิโลวัตต์อุ่นแบตเตอรี่ ตอนแบตเตอรี่มันถึง 45 องศาประมาณ 40-45 องศา อันนี้มันจะดับ แล้วก็เราจะรับประมาณ 57 56 57 กิโลวัตต์แค่นั้นอ่ะ จริงๆเราน่าจะชาร์จนานกว่านี้ที่ก่อนนี้อ่ะที่ปตทอันนั้นมันฟรีนะที่ปตทที่นี่ จ้าเหียฮะนี่บอกเฮ้ยก็ จะมาเตอะเราก็จะไม่รู้ว่า จะหาอะไรกินไหมแอมกับเมย์ก็กำลัง ยืดขาเขาก็ไม่ได้อะไรตั้งไม่ได้ขยับตั้งนาน ไม่รู้ว่าเราจะหาอะไรกินที่นี่หรือว่าจะยังไงเนี่ยเขาก็นั่งพักนิดหน่อยนอน ดูก่อนทำยังไง แล้วก็แอมก็บ่นนิดหน่อยนะว่า ผมขับเร็วไปแล้วก็แต่ว่าไม่ได้เร็วมากนะก็ผมก็วิ่งประมาณ120 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแล้วก็แต่ว่าถนนมันไม่ค่อย smooth หน่อยใช่ไหมแอมก็บ่นว่ามันเด้งหน่อยรถมันเด้งใช่ผมก็รู้แล้วว่าเพราะว่า Model 3เป็นอย่างนี้แล้วพอดีแล้วเรามี19นิ้วอะแล้วผมก็โอเคก็ขับช้าหน่อยก็ได้เราก็ขับประมาณ90กิโลเมตร80 90กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะเราขับช้าหน่อยก็กลายเป็นเราใช้แค่142 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรถ้าเราดูกราฟเนี่ยนะ <laughs> ฮะ เนี่ยดู ใช้ไฟฟ้าน้อยมากสุดน้อยสุดๆเลยแล้วก็ใกล้จะถึงแล้วผมก็ขับเร็วขึ้นหน่อยแล้วก็ U-turn เนี่ยมันก็อะไร U-turn แล้วก็อันนี้เนี่ย <laughs> ประหยัดไฟฟ้ามากแล้วนะถ้าเราขับช้าอย่างเงี้ยแค่ให้คนดูนะ โอเคเราก็เริ่มขับไป ทางนครสวรรค์นะครับแล้วก็เนี่ย มีรถเยอะนะ จากทางเหนือใช่เขาจะปิกบ้านหมดเลยนะได้ไปแอลที่ไหนอะเชียงใหม่นะ แต่ว่าทางนี้นี่ไปทางเหนือนี่ไม่ค่อยมีรถเยอะแล้วก็ ความปลอดภัยมั่งหรือว่าความcomfort เราก็จะขับช้าหน่อย วิ่งประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆที่นี่มันเป็น120นะ เราก็เราไม่ต้องฟังไปไหนเนาะ นั่นน่ะ ก็ชิลๆแล้วก็อีกแค่33กิโลเมตรเราก็จะไปถึงนครสวรรค์จะไปกินอาหารร้านอาหารแบบธรรมดาตามสั่งนั่นนะ ประมาณนั้นนะ เพราะ นครสวรรค์มันก็ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่มากนะไม่ค่อยมีให้เลือกเยอะ เรามาถึงนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ที่นี่นะ28องศา ผมว่า28องศาตอนเย็นนี่พอดีเลยนะ ที่พัทยากับกรุงเทพมันเป็นประมาณ 30-32 องศาตอนเย็นนะครับ อันนั้นผมว่ามันร้อนไปนิดหน่อยนะ ที่นี่นี่เหมาะขนาดเลย แล้วก็เราก็จะพักที่ โรงแรม Grand Hill Hotel ฝั่งโน้นนะครับ42 C Chic Hotel มันไม่ว่างวันนี้ ก็ จังหวัดเตอะแล้วก็ ผมจะให้คุณดูนะว่าเนี่ยฟิล์มของมาไกรนะมันดูมืดใช่ไหมครับ เนี่ยมันดูมืดแต่ว่าผมไม่อยากจะมันมืดไปเพราะว่าผมว่ามันไม่สะดวกมันไม่ safe มันดูแบบยากหน่อยบางทีอาจจะไม่เห็นรถเครื่องอะไรกลางคืนนะผมก็ชอบไม่ให้มันมืดไปแล้วก็ อันนี้มันเป็น privacy เราไม่ค่อยเห็นนะข้างในรถเนี่ยแต่ว่าถ้าเราเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยแล้วก็ลองโอเค <laughs> ตลกว่ะตอนอยู่นอร์เวย์เราก็ต้องทำอย่างนี้ เคาะให้หิมะออกตอนอยู่เมืองไทยเราต้องเคาะให้ทรายออก <laughs> แล้วก็ เนี่ย มันยังดูไม่มืดไปนะครับ แล้วก็มันก็มี infrared มี heat rejection มันก็ไม่รู้สึกร้อนนะกลางวันเนี่ย ผมว่าดีมากเลยนะแล้วก็ กระจกมันดูใสโอเคมันตอนนี้มันไม่มีแมงนิดหน่อยแต่ว่ากระจกเนี่ยนะ กลางคืนนะมันดูใสกว่า MG ที่โอเคของ MG มันไม่ได้ใช้ฟิล์มเกรดดีเท่าลามิน่านะก็ดูแบบใสเหมือนกับว่ามันไม่มีฟิล์มติดเลยเนี่ย ทั้งด้านนี้กับด้านนี้เลย ตัวนี้โอเคเราจะไปสั่งอาหาร ฟันตาเขียว ลำดี ที่เมืองไทย มีอย่างนี้นอร์เวย์ไม่มียุโรปไม่มี อเมริกาก็ไม่มี เกาหลีญี่ปุ่นก็คงไม่มีนะ เนี่ยอร่อยเลย ยุงอ่ะ เราต้องฉีดมี ผมจะมาหน่อยทุกครั้งนะเนี่ย ใช่ เนี่ย ต้องใช้ อันนี้ ฉีด เฮ้ย พุ่งไปที่อื่นเลยนะ เนี่ยพอไหม แล้วก็ต้อง เนี่ยไหม The more toxic the better. Barely legal. Oh shit. เยอะไปหน่อย แฮนี่เบย ผมก็สั่งผักบุ้ง กับหมูกรอบนะโอเคถ้าเราตัดหมูกรอบออกไหมนะ อันนี้นะผักบุ้งก็ healthy นะเนี่ยผมก็เช็คดูนะว่า มันมี วิตามิน A กับวิตามิน C เยอะนะครับแล้วก็อย่างอื่นด้วยนะก็มีประโยชน์นะ แต่ว่าตอนนี้เราก็กินกับหมูกรอบ <laughs> ลองชิม ลำก่อนเนี่ย ไม่รู้มันเป็นไฟแดงไหมนะ ลำ แต่ว่า หมูกรอบมันเหี่ยวหน่อย หมูเหี่ยว นอกข้าวไม่ค่อยสด
ข้าวแข็งข้าวไม่ค่อยสุก
ไม่ค่อยสด
ข้าวไม่ค่อยสด
นั่น <laughs> โอเคเรามาถึงโรงแรมแล้วก็ทุกทีนี่เราก็จะเอาของออกกระเป๋า ออกแล้วก็สาวๆก็เข้าไปรอใน reception แล้วก็ผมก็จะถ่ายวิดีโอนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณดูนะว่า เราชาร์จเรา DC fast charge ตั้ง1 ชั่วโมงครึ่งก่อนแล้วนะ เนี่ย ผมจำได้ว่าเราเสร็จประมาณ2 ทุ่มตอนนี้3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับแล้วก็ขับมานี่วนๆนิดหน่อยแล้วก็กินข้าว แล้วก็ผมก็สังเกตว่า อุณหภูมิของแบตเตอรี่นะมันอยู่ที่ เกือบ 44.5 องศาเลยอ่ะ ฮะทำไมมันน่าจะ cool down นะเพราะว่า ถ้าเราจะไม่อยากจะให้แบตเตอรี่เสื่อมนะเราไม่น่าจะให้แบตเตอรี่มันร้อนไปนานไป แล้วก็ state of charge สูงถ้า สมมติว่าถ้าอันนี้เป็น 45 องศาแล้วก็ state of charge อยู่ที่ประมาณ 50% มันจะไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าถ้า state of charge อยู่ที่ 90 หรือว่า 100% แล้วก็แบตเตอรี่ร้อนมันไม่ดีนะโดยเฉพาะถ้าเราปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้นาน ก็ ที่เมือง Thai ผมคงจะพยายามอย่าชาร์จถึง fast charge ถึง 90% ถ้าเรา AC charge ถึง 90% หรือว่า 100% ก็ได้มันไม่เป็นไรมากเพราะว่า มันจะใช่แบตเตอรี่มันจะไม่ร้อนตอนเรา AC ชาร์จนะ โอเคตอนนี้เราจะเช็คอินเช็คดูว่าห้องมันดีไหม อันนี้เป็นไม่รู้นะเป็น 3 ดาวหรือว่าอะไรแต่ว่า อันนี้คงจะเป็น top 3 โรงแรมที่นครสวรรค์นะครับ แล้วก็มัน
เย็นแล้วเย็นแล้ว
แอมบอกว่ามันเหม็นนะ เหม็นเลยอะ แต่ว่ามันก็
กลิ่นแบบ อับอับนิดนึง
แล้วก็สไตล์ลานาไม้นะครับ มีแอร์โคตรร้อนในนี่เลยโคตรร้อน
ร้อนนะ
แล้วก็ดูห้องน้ำดูห้องน้ำหน่อยเนี่ยห้องน้ำของเมย์เป็นยังไงอ่ะ
เลิศมาก ห้องน้ำก็สแมนตัน
ได้โชว์เตียงหรือยังอ่ะ
เหมือนกันไหม
ฮะเออ
เตียงเปื้อนอ่ะได้โชว์หรือยัง
ของเมย์หรือว่าของเราอ่ะ อ๋อเราเปลี่ยนห้องไหมเมย์นอนฝั่งนู้นแล้วเราก็นอนฝั่งนี้
โอ้ไปดิ ไปเลย
มันเหม็นนั่นมันเหม็นอับนะเนี่ย
เหม็นไหม
เหม็นห้องนู้นก็เหม็น
เหม็น
เหม็นอับ
มันเหม็นเยี่ยวจากเนี่ย ได้กลิ่นไหมอ่ะ
มีคนฉี่ที่ใส่ที่นอนหรือเปล่า
แอมได้กลิ่นตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาแล้ว เหม็นเยี่ยว
อันนี้คืนละ1,500แล้วนะเนี่ย
อืม
คุ้มปุคำยังดีกว่านะคุ้มปุคำเชียงใหม่อ่ะ
มันเปื้อนตรงเตียงเห็นไหม
ฮะนี่บอกเฮ้ยไหนอะ
ไม่เห็นเลยเหรอ
เลือดหรือว่าอะไรเนี่ย
เปื้อน
มันเป็นแมงสาบมั้ง
อืมเป็นคราบ
เอ๊ะ
ทั่วเลย
เราก็นอนแค่หนึ่งคืนนะ
อ่ะ
อ่ะ เฮ้ยเจ้ามัน หรือว่าดูอยู่ได้ไหม
สลับห้องกันอะ
ฮะ
ได้
คืนเดียว
ทำไมพื้นมันดูเปื้อนนะไม่เนี่ยมันดูสกปรกนะเนี่ยอันนี้ฮะมีอะไรเนี่ย ฮะ มัน เขาไม่ได้ทำความสะอาดฮะเขาไม่ได้ทำความสะอาดเหรอเนี่ยทำไมตีนมันดำขนาดนี้อ่ะ โอ้ปะโถนั่งดูสิ เนี่ย โหเอาตัวเองใส่เกือกอ่ะ เดี๋ยวลองเช็คใต้เตียงเนี่ยนะ เอาถูแบบเต็มที่นะ ล่างเนี่ยนะโอเค นี่ศอกเนี่ยโอเค ใต้เตียง เป็นยังไง โอ้โห ฮะ ทำไมเขาไม่ทำความสะอาดอ่ะ ฮะ ถ้าคุณมาพักนครสวรรค์นะ อย่ามาพักที่โรงแรมนี่เลยชื่อ Grand Hill Resort and Spa มาไปที่ The Chic Hotel อันนั้นดีกว่าตั้งเยอะเลยนะ <laughs> แล้วก็ เราก็ต้องอยู่นี่แต่ว่าโอเคแค่หนึ่งคืนนะก็แค่เขาเรียกอะไรนะสู้หัวนอน มานั่นน่ะ โอเค เราก็จะอาบน้ำพักผ่อนตัดวิดีโอนิดหน่อย แล้วก็พรุ่งนี้ก็ปิกเชียงดาว โอเค นั่น good night นะ